สวัสดีจ้า พามาดูต้นมะกรูดเนาะจ้ะเนาะ สมุนไพรบ้านเฮาเนาะจ้า เอาไว้เฮ็ดทำกับข้าวหอม ปลูกไว้ต้นหนึ่ง กินได้ตลอดไปเลย เดี๋ยวนี้เป็นมากหลายหลายแต่ว่า อันจักสิเฮ็ดจั่งใดมากมันก็ได้ปล่อยมันหล่นที่หมด ดกแท้พี่น้องเบิ่งแหน่ อันมะกรูด กินแต่ใบมันเนาะ รากมันกินบ่ได้มันส้ม มันเปรี้ยว แต่ว่าก็ปลูกอย่างอื่นซื้อกันไปนำ เพิ่นเป็นไร ผักอย่างอื่นก็มี ปลูกหอมป้อม หอมป้อมก็ปลูก เพราะว่าเราต้องทำกับข้าวทุกเช้าทุกเที่ยงทุกแลงเนาะจ้ะเนาะ ปลูกผักสวนครัวไว้ ปลูกรอบบ้านเลย มะเขือก็กำลังกล้าเมื่ออันนี้มะเขือหวาน อันนี้ก็เขียวปีเนาะจ้ะเนาะ ปลูกเอาเขียวปีลูกออกแล้วสุมเก้า เพราะว่าเราก็เอามะเขือมาลงเมื่อซุมนี้กำลังจะใหญ่ อันนี้ปลูกพริก ปลูกพอได้กินเนาะจ้ะเนาะ ปลูกอ้อมไว้อยู่ข้างบ้าน ปลูกถั่วได้ต้นหนึ่ง ได้ถั่วหนึ่งต้น แต่ว่าอันอากาศมันร้อนแห้ง ซั้นอากาศร้อนแห้งผักมันสิบ่อยากงามปานใด ต้นมะกรูด มะกรูดใหญ่ เป็นมากโดกดก หากินบ่ได้คือมังนาวบ่ บ่เห็นเขาเจ้าค่อยกินกันนี่มะกรูดเนาะ เห็นเขาเจ้ากินแต่ใบมัน พี่มังนาวเขาเจ้าก็กินอยู่ หอมๆนี่ใบมะกรูด เอาไว้เสิร์ฟน้ำข้าวปุ้นเสิร์ฟต้ม ทุกชนิด เป็นเลาะต่ำๆก็มี ว่าในโดนก็ล่นออกหมด เพราะว่าเฮาบ่รู้จักแนวสิกิน <laughs> กินแต่ใบ มื้อนี้แดดฮ้อนฮ้อน อาทิตย์ก่อนนั้นหนาว หนาวไปหนาวมาเริ่มฮ้อนเมื่อวานนี้ละ ร้อนอย่างรุนแรงเลย เอาซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีเด้อจ้าเด้อ